อันนี้
นมัสการค่ะปู่
นมัสการครับปู
เจริญพร
อืม
เขาจะวิ่งล่างเนาะ
ค่ะปู่เขาเลข
ครับ
ศูนย์
วิ่งอยู่ยังดียังบ่หลุดเบิดปู่
0 กับ
เป็น
1 มาหน่วยล่างเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะเข้ากันเลยบัดนี้
มันออกน้ำกัน
ออกนำกันซ้ำ
โอ้เน้นศูนย์
โอ้แต่ปูกับแบบฟันธงล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับศูนย์มาหลักหน่วยล่าง
แม่นค่ะปู่อยู่คักอยู่เนี่ย
ล้านเปอร์เซ็นต์ ครับ อยู่ครับอีหลีปานเหยียบไว้เอารถ
มันก็เดินดีของมันอยู่แต่ว่าเฮาตัวประกอบมันบ่เข้าให้เนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับผม
ตัวประกอบ
เป็นเรื่องธรรมดาปู
งวดที่
ครับเป็นเรื่องธรรมดา
43 หลุดมันบ่เข้า
อืม ค่ะ
แต่ว่างวดนี้จับตามองรถค่ะ
ครับ
4 5 6
เพราะว่า
เอาแท้
7
เพราะว่าปู่40
ค่ะ
เฮาเลยมาเน้น 40 50 60
รับรองบ่หลุดสองงวดติด
อืม
70
ครับ
แต่มันบ่หลุดมันสิออกจังซี่เด้
นะงวดนี้ล่ะปู่บัดนี้เพราะว่างวดที่แล้วมันอันนั้นแล้วเด้ มันมาเข้าคู่กันแล้วบัดนี้งวดนี้สิมาอีหลีเด้บัดนี้ปู่
งวดนี้หลายตัวในจังไงมันจะเป็นจังซี่ ของเลขาบ่
สวัสดีครับ
โอ้ยขาครับ นี่ครับ
เด้ขากำลังโหลด
อ้าว72 71ตรวจจากฟาดเงาที่
เอาปู่เ
เอา อธิบายเลยผู้บัดนี้
ถึกใจคำว่าคน
ป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่านี่ปู่
ฮะ
เป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่านี่71 72
บ่บังเอิญ
ไปอันนั้นไหมปู่ไปจอดรถ
เรา
ไปใส่
อยู่อั่นปู่ชัยว่านไหมวัดปู่ลมชัยไหม
โอ้ คนใดตัวใด
จังไหนรถของคนมีโชคนี่จังไหนห้องแก่ห้องสนั่นหวั่นไหวเลยบัดนี้
ตัวนี้เลยปู
72 71คือกัน ห้องอยู่
ทะเบียนนี่เลยปู
ทะเบียนนี้เลย สี่ตัวนี่แม่นหมดเลยนี่ปู่
7172เลย
อันเดี๋ยวเด้อบัดนี่ปูอัน71กับ72นี่ปูจับคู่มาหรือจังไดครับเรา8กับ9หน่วยบ่ครับ
เออ
มันวิ่
ล่าง วิ่ง
อืม
แปด
งแบบนี้นะ
ครับ
อืม
8 กับ 9มาหน่วยล่าง
อื
หมดก่อนมัน0
ม
0 กับ 1แต่ว่าเราเอา0มาหน่วยล่างงวดที่แล้ว
ครับผม
ครับ
งวดนี้มันได้หลายตัวในตรงนั้นนี่
อ๋อ
8 กับ 9มาหน่วยล่าง
ครับ
หน่วย
ข้างส่วนข้างล่าง
มาในขั้นตัวนี้8 กับ 9ว่ามาหน่วยมันจะมา7 1 7 2เลย
โอ้
มีแค่นั้น
เข้าใจแล้วบัดนี้ครับ
งวดที่41
อืม
ผมก็ง่องอยู่71กับ72เอ้าเก้าก็สิเป็นหลักหน่วย
ในงวดก่อนเป็นจังซี่มุนลุยปีในจังหน่อยนี่
ค่ะ
อืม
เห็นบ่ ก่อน งวดก่อนเฮามันเน้นที่0 กับ 1มาหน่วยล่างเห็นบ่
ครับ
ค่ะ
8 9 0วิ่งล่างเนี่ยมันมาส้นกันที่0เห็นบ่ อันนี้ก็หน่วยล่าง
ครับผม
มันออกน้ำกันที่หน่วยล่าง
อืม
อืม
วางสิอยู่หน่วยล่างทั้งศูนย์ทั้งหนึ่งเนาะปูมันมาคู่กัน
อันนี้ เฮาก็เลยเอาตัวนี้นี่8 9 0ไปจับใส่4 5 6 7เห็นบ่
ค่ะ
งวดที่43
ค่ะ
8 9 0งวดที่40 4 5 6 7งวดที่43มันหลุดตรงนี้
อืม
เห็นบ่ 0กับ1มา8 9 0มาเห็นบ่ตัวนี้หลุดงวดที่43แต่ว่าตัวนี้งวดที่40เนี่ย
อืม ครับ
นี่ตัวนี้งวดที่40เขาเลยมาคัดเน้น ตัวนี้คันเอาเลขวิ่งมาจับใส่หลักหน่วยมันจะเน้นที่0กับ8หน่วยล่าง0กับ1เขามาละส่วนกันมันเลยเด่นที่0ก็เลยว่างที่0หลักหน่วยเห็นบ่ นี่0 0 1 0 2 0 3 0 4 0 5 0 6 7 8 9เห็นบ่ ถ้า0มามันจะมา8 1 9 1 0 1
อืม
อืม
เป็นสูตรมัน
ค่ะ
สูตรลับเฉพาะเขาว่า
ครับ
สูตรลับเฉพาะ
อาจจะมุนปุย
อาจจะไม่พูด
มันเฮาเลยมา10 0เฮาก็บ่เอานี่0 0 1 0 2 0 3 0 8 0 9 0เฮาเลยมาเอา4 0 5 0 6 0 7 0เห็นบ่
ครับ
ค่ะ
ครับผม
นั่นน่ะ
อืม
เฮาเลยมาเน้นตัวนี้มันบ่ทันได้ลดจักเทื่อเด้หัวตัวลด
ครับ
เป็นงวดแรกงวดที่43
ค่ะ
อืม
แล้วบัดนี้ปูของงวดนี้ข้างล่างบ่บัดนี้
งวดที่ 44เฮาบ่เอา
ครับ
คันหลุด เฮาก็ว่างไว้
ครับ
เปลี่ยนสูตรใหม่แม่นบ่ปู่
เปลี่ยนสูตรใหม่ บาดเฮาเลยมาเอา ตัวนี้แทนนี่
อืม
8246
อืม
เป็นงวดที่44ต่อไปอีก
ค่ะ
เพราะว่ามันหลายสูตรนะ
อืม
ค่ะ
ครับผม
ตัวได้หลุดเฮาก็บ่เอามันประมาณ
อืม เอาตัวใหม่
แม่น ตัวนี้เฮาก็ ตัวนี้ของงวดก่อนมัน0กับ8มาตัว ล่าง มันหนึ่งไปบนน้ำมือซื้อตัวนี้
ค่ะ
<laughs> 0กับ1หน่วยล่างมันออกน้ำกัน
ครับ <laughs>
มันมานำกันเซ้ยเด้
มันเลยบ่สัมพันธ์กันจัก
เออ
มาสัมพันธ์กันเลย
หน่อย เขาเลยมาฟันที่0ว่า0มี0มี0มีเขาเลยว่าฟันตรงที่0มาหน่วยล่าง
แม่นปู่อยู่ข้างมั่งอยู่อันศูนย์หน่วยล่างนี่
นั่นล่ะ แต่ว่าเขา คัดมาให้ก็ยังบ่
ค่ะ
อืมแม่นครับ
ถือว่า ผิดแต่ว่า
ค่ะ
เออ
งวดที่40งวดที่40ผิด
อืม
ครับ
แต่ว่าสูตรมันยังเดือนต่อยได้นี่
ครับ
เออ
8 9 0มาตัวนึงมาอยู่นี่
ครับ
เออ
มาในงวดนี้มันได้7 8 9มาตัว
อืม
เลขวิ่งล่างเนี่ย
ครับ
ค่ะมันสิบ่มาคู่กันนี่บ่ปู่
เป็นงวดที่ 41งวดที่11 มาตัว
มื้อนี้ล่ะมาคู่กันบ่
งวดก่อนมันมาตัวเดียวนี่มัน8
มา
9 0 0มา เอามาใส่หน่วย ก็เลยเอาตัวนี้ละมาจับปูหน่วยนี่
ครับผม
มันเลยเด่นที่0มาหน่วยก็เลยจับ ถ้าศูนย์มามันจะมา8 1 9 1 0 1นั่นเป็นกัน งวดก่อนงวดที่1 เมษา ไม่ต้องกลับนะ
แม่น ครับ
มันมี12 13ตัวนี่เต็มสูตรแต่ว่าเขาคัดออกแค่4คู่เน้นๆมันเดินมาตั้ง39งวดแล้วเด้
แม่นปู
งวดที่40มันหลุด
ครับ
งวดนี้งวดที่41เขาก็เอาสูตรตัวนี้ละ มันเดินต่อมันเลยมาได้7 7 8 9มาตัวล่าง
อืม
นะ มันหน่วยมันหลายตัววะเนี่ย
ค่ะ
หน่วยมัน 1289หน่วย
อืม
ก็หลายตัวดูตัวออกกันน้ำกันหลักหน่วย
ค่ะ
อืม
นี่หมดก่อนออกน้ำกันนี่
ค่ะ งวดนี้มันสิมานำกันบ่นี่ปู่
0178มาตัวออกน้ำกันมา
อืม
10เอาผลมาส้นมัน3401มันผลว่าออก30เห็นไหมนะ
อืม
งวดตรงไหนนี่มัน0178ออก10เลย
อืม
ออกตัวน้ำกัน
ค่ะ
ครับ
งวดนี้มันเป็น
อืม
งวดนี้มันได้เป็น
แตกเลย
1289
อืม
อ๋อ
หลักหน่วย
1289 นะครับเนาะ
มันเขาได้จับ เมื่อจับส้นมันมา0 0 1 8 9เมื่อจับส้นกับ7 7 8 9มันเลยมาเด่นที่8กับ9
ครับอ๋อ
โอ้
8กับ9เลยว่างไว้หน่วย ถึงทุกงวด
ครับผม
งวดที่แล้วเฮามาเด่นที่0 เฮาก็ว่าง0หลักหน่วยเห็นมา
อืม ลางอีก
ครับ
0มาหน่วยล่าง
อืม
อืม
มานี่ถ้า0คัน8กับ9ว่ามาหน่วยล่างมันจะมา7 1 7 2นี่แค่นี้
โอ
อืม
แต่ว่ามันหลายแนวเฮาก็ได้คัดเน้น
้
ค่ะ
ครับ
ตัวนี้เฮาก็รอไปอีกจักเล็กจังหน่อย
ค่ะค่ะ
ครับผม
<laughs> กันสิหมายลงหมายลงนะ
ครับผม ว่าตั้งโค้งแน่โค้งสุดท้ายแน่เนาะปูจังสิหน่อยลง
มันจะเป็นงวดที่41บ่
ค่ะ
อ๋อครับ
อืม
เฉพาะสูตรนี้เขาทุกงวดที่ว่า
ค่ะ
มันเดินดีอยู่ แต่ว่าเฮาคัดเน้นบ่ถูก
อืม
เฮาคัดออกแค่40 50 60 70เท่านั้น
แต่ว่าหันในวงไว้เนาะปูเนาะ
เฮามาคัด
อืม
แม่น
ยังบ่หันวง
นั่นเลยว่อง
ปูครับไอ้หน่วยล่างนี่1289เนาะแล้วมันมาชนกันที่8 กับ9ครับผม
1289 แม่น
แล้ว
เลขวิ่งมัน789
ครับ มาชนกัน8กับ 9แล้วหลักสิบมันสิเป็น
แม่น ลักสิบก็อยู่ในหันน่ะ
หลักสิบก็อยู่ในหันนั่นบ่ครับ
ก็งวดตรงไหนมันเป็นสิ0 0กับ1มาส้น8กับ9 8 9 0มันมาส้นกันที่0มันมาเขาเลยมาว่างไว้หน่วย
ครับ
เพราะว่า0กับ1เป็นหน่วย ล่าง มันก็เริ่มมา8 1 9 1 0 1เลยเป็นตัวนี้
819101 โอ้ก็เอาวดเลยนะครับ
มันมีแค่นี้ นั่นมีแค่ 13 ตัว
ถ้าเอาวดจะโอเคอยู่ ปูเลยตัดครับ
เป็นงวดที่40
ครับผม
ว่าผู้40ตัดตัวไหนออกตัวนั้น
นั่นนะตัดไปแล้วนั่นบ่แม่นวงแล้ว
ตัดต้นไหนออกต้นนั้น
มายุคนี้นี่
ผู้ 40 ตัดตัวไหนออกตัวนั้น
เขาเลยว่า น้องเลยมาเฮ็ด
ฉายาเด้
คัดเน้นแต่แค่ที่คูตัวนี้มันหลุด
จ้ะ
4 5 6 7เห็นป่ะ
โอ้คือคัดมาบัดนี้
4 5 6 7ตัวนี้มันยังเดินตอนงวดที่40อันนี้งวดที่43 เขามาคัดเน้นแค่4คู่
ครับผม
จ้ะ
เขามาคัดเลยนะ
อืม
ไม่ต้องกลับ ตัวนี้ก็ไม่ต้องกลับด้วยกันนี่ มันงวดนี้มันมาส่วนกันที่8กับ9เพราะ7 8 9กับ1 2 8 9นะ เขาเลยมาว่างเป็นหน่วย มันยังไม่ได้ในหลุดดอกคันมันหลุดมันยังสามารถเป็น 71 72
โอ
อืม
ไม่ต้องกลับ
้ ครับผม
บ่ต้องกลับเลยเนาะปู่เนาะ
แม่นตรง
งวดนี้ก็มั่นใจคือเก่าเนาะปู่เนาะ
แม่น
ซื้อหน่อยล้านได้หน่อยล้าน
แม่นร้าน <laughs> ที่เขาบอกขายเอาไปร้านใหม่
ไปร้านใหม่เนาะปู่เนาะซื้อเก็ดล้านได้เก็ดล้านเนาะปู่
ร้านไหนบ่ขายก็ไปร้านใหม่นะครับนะ
อ๋อได้หลายล้านกว่าเก่า
ปูแล้วมันสิเป็น81 82 91 92จังซี่ได้บ่ครับ
ว่างหน่วย เป็น98ได้8998จังสิได้
ครับ
อืม
นี่เป็นหน่วย
อ๋อ อ๋อแล้วถ้าเป็น18
อืม
19
09 19 08 18มาสินะ
ครับ ได้มันบ่ครับ28
อืม
29จังซี่ได้มันบ่ครับ
แม่น แต่ว่าว่างเป็นหน่วย
ครับ
นี่
แต่ว่าคู่กันบ่ได้อันบ่ปู่
เพราะว่า 1289มันหน่วย
อืม
ครับ
แต่ว่าบ่มาคู่กัน
คู่ได้
คู่ได้อ๋อค่ะ
นี่คู่ได้คู่ได้จังสิ
โอ้คู่ได้
คู่ได้
89
อ๋อ
คู่ได้
98จังสิได้เพราะว่า
ครับ
อ๋อ
มันหน่วยนี่
เอา
ค่ะ
เท่านั้น
บ่เป็นหยังหรอกย่านมันมาคือ10น่ะนะก็สิถามก็สิย้ำปู่
เอา 10 10เฮาว่างแต่ศูนย์มันหน่วยล่างนะ
ค่ะ
ครับ
อ่า
ก็แสดงว่าตอนนี้นี่คือปูยังบ่ได้จับคู่เด่น
แม่น
เนาะครับเนาะก็คือปูให้รักหน่วยมาที่8 กับ9 ที่มันชน
ให้สูตรเต็มๆไปด้วยกัน นี่สูตรเต็ม
สูตรเต็มอ๋อ
ครับตัวเต็ม
สูตรเต็มมัน สูตรเต็มมันจะเป็น21ตัว
ครับ
ไม่ต้องกลับ
ครับ
นะ สูตรเต็ม
อืม
โอ้
มันยังเดินดีอยู่
ครับ
อืม
789งวดที่
ครับ
อ๋อครับ
41มาตัวนาวิ่ง
ตัวเด่นมันมา7 8 9 เนาะ
แม่นงวดที่ 41 นั้น
แล้วก็มันมาชนกับอีกสูตรคือ 1 2 8 9 ครับ
นั่นล่ะขึ้นหลักหน่วยมันส้นกัน
เป็นหลักหน่วย ครับ
เขาก็เลยมาว่างไว้หน่วยนี่
ครับ
อืมครับผม
อ๋อสั่นเฮาก็สิจับ
ถ้า 8กับ9ไม่มาหน่วยมันจะมาจังสิเลยมีเท่านี้
ครับ
ค่ะ
อ๋อครับผม
7เขาก็ว่างไว้
เนาะ
อ๋อบัดนี้ก็สิ
ครับ
เนาะสรุปเลยอ่ะซ้ำสรุปเลยแล้วนี่ก็ได้
เต็มสูตรอะ
เต็มสุดแล้ว
ค่ะเออ
อืม
<laughs> เต็มสูตร
ก็นั่นผมสิจับ78
ค่ะ
79 71 72ยังสิก็ได้นะปูเนาะ
ได้
จับสี่คู่ไปเลย
ค่ะ เอาค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
เจริญพร
ครับขอบคุณครับปู
ขอบคุณครับปู่
นี่แหละครับผมก็คือเลขชุดล่างของปู่40นะครับผมปู่กับปล่อยให้ต่องวดกันเลย เพื่อที่ให้ไปพิจารณาเบิ่งก่อนว่าซั่นเถาะครับเอา ถ้ามีความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวจังใดเนี่ยเดี๋ยวบุญนำโชคกสิหามาให้เบิ่งใหม่เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับผมเพื่อบ่ให้เป็นการพลาดคลิปต่อไปของบุญนำโชคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ FC ครับ ขอบคุณครับ